คะต่อสัญญาเลยไหมคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแน็ก ชาลีและท่านผู้บริหารของเรานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ให้ท่านผู้บริหารของเราพักผ่อนด้านล่างเวทีกันก่อนนะคะแต่ว่าคุณแน็กเนี่ยยังอยู่กับแอปบนเวทีเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสนุกๆนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่เรามีการจับและประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่จะได้ร่วมเล่นเกมกับเรานะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะที่เกมแรกกันก่อนเลยเมื่อกี้มีจับประกาศมาแล้วนะเกมแรกนะคะก็คือเกมใบ้คำนะคะเกมนี้ไม่ยากนะคะจะเป็นกติกาในการวาดรูปนะคะซึ่งจะให้แน็กเนี่ยเป็นคนทายโอเคไหมคะนะคะอ่ะเดี๋ยวนะเราจะขออนุญาตนะคะเริ่มต้นในการเล่นเกมแรกกันก่อนเลยนะคะนั่นก็คือเกมใบ้คำนะคะขอประกาศที่ทีม A ก่อนนะคะคือคุณเมธาวี คุณคงชาญค่ะคุณคงชาญเชิญนะคะและคุณวิภาพรทีม A เย้ ต่อไป ทีม B นะคะ คุณสิริพันธ์ คุณสุดารัตน์และคุณกัญญาณัททีม B มาเลยค่ะ แยกฝั่งแยกฝั่งนะคะระหว่างทีม A กับทีม B นะคะซึ่งกติกาในรอบแรกนะคะจะเป็นเกมใบ้คำอธิบายเดี๋ยวรออีกสามคนนะคะเราจะอธิบายให้ฟังพร้อมกันเลยกติกานะคะเราจะให้คุณแน็กเป็นคนทายนะคะโดยคนแรกนะคะรวมถึงคนคนแรกเนี่ยจะได้รับคำใบ้นะคะจากทางทีมงานของเราหลังจากนั้นวาดภาพแล้วส่งต่อด้วยภาพนะคะห้ามบอกห้ามพูดนะส่งต่อคำใบ้ด้วยภาพนะคะไปจนถึงคนสุดท้ายหลังจากนั้นหันไปให้คุณแน็ก ชาลีได้ดูนะคะแล้วทายว่าเป็นรูปภาพอะไร ถ้าคุณแน็กทายถูกนะคะก็จะได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะโอเคนะคะไม่ยากเนาะแต่กติกาก็คือนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับคุณแน็กนะคะเดี๋ยวคนแรกวาดก่อนเสร็จแล้วสมมุติว่าจบตาแรกก็ไปต่อแถวด้านหลังนะคะตามนี้เลยอ่ะโอเคสองท่านหันหลังเลยค่ะคุณแน็กหันหลังด้วย นะคะ ห้าวินาทีนะคะ ห้าวินาทีขออนุญาตนะคะ อีกหนึ่งท่านถอยหลังสองก้าวนะคะเชิญเลยค่ะดิฉันจะขออนุญาตเป็นคณะกรรมการอยู่ตรงนี้นะคะห้ามใบ้เป็นคำพูดต้องใบ้เป็นรูปภาพแต่ละคนมีสิทธิ์ในการวาดรูปไม่เกินห้าวินาทีไปคนละห้าวิค่ะเอาเราเอกศิลปะอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนจบด้านไหนมาคะจบอาร์ตมานะคะเดี๋ยวรอดูเลย art เลยนะคะ art ตัวแม่เลยนะคะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวหันหน้าเข้าหาทีมงานคนแรกนะคะเดี๋ยวพอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บคนที่สองหันมาโอเคไหมคะแล้วก็รับคำใบ้ต่อไปจนถึงคนสุดท้ายและให้คุณแน็ก ชาลีเป็นผู้ทายเข้าใจกติกาทุกคนนะคะ คุณแน็กเข้าใจกติกานะคะโอเค
เข้าใจแล้วมาครับต่อครับ
รอแบบลอยมาโอเค นะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ วาดดีๆนะ วาดดีๆนะ พอค่ะคนที่สองหันมาค่ะ อันนี้คุณหันเข้าหากันได้ค่ะ สี่ สาม สองคุณต้องวาดเร็วด้วยค่ะ หมดเวลาค่ะ มาค่ะพร้อมรับคำใบ้นะคะหันมาเลย วาดเร็วเลยวาดเลยค่ะห้า สี่ สาม สองอยากเห็นเหรอคะ หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะ
อ๋อแต่ผมมีเวลาตอบนานอยู่ใช่ไหม
พร้อมไหมคะ ห้าวิเท่ากัน
ห้าวิเหมือนกันมาก
นะคะ เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วหันคำใบ้ไปเลยค่ะ และนี่คือภาพอะไรคะ
ซ้ายมากรองเท้าแตะครับผม
รองเท้าแตะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ รองเท้าเก่งจังเลยอ่ะทำไมเราไหน
แต่แต่ครั้งครั้งหน้าขอเร็วกว่านี้หน่อยนะ
หันหันมาหน่อยหันมาหน่อยทุกคนเลยรองเท้าแตะแบบหูคีบอย่างเงี้ยหรอ รุ่นรุ่นที่แบบใส่สบายมาก elite elite
ถ้าถ้าเรื่องเรื่องเรื่องรุ่นไม่ต้องถามหรอกครับไม่เหมือนแน่นอน
เขาเรียกว่าเอาเค้าโครงมา
อ่ะ
ใช่ไหมคะเอาเค้าโครงเอาเกสลับตำแหน่งได้เลยนะคะสลับตำแหน่งได้เลยเดี๋ยวต่อท้ายแถวนะคะอยู่ใกล้คุณแน็กได้เลยนะคะโอเคสองคนนะคะกับหลังหันค่ะส่วนท่านแรกนะคะเปลี่ยนกระดาษก่อนพร้อมนะคะห้าวินะนอกจากเราจะเข้าใจรูปแล้วต้องวาดเร็วด้วยและทำให้คนสุดท้ายเข้าใจด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะอะไรกันเนี่ยมาค่ะอย่าพึ่งค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะหันเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะคุณแน็กคะ หันมารับเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ <laughs> ขอหันให้คุณผู้ชมดูหน่อย นะคะวิ สบายๆเนาะไหนลองดูสิคะคิดว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ
เสื้อยืดแน่นอนฮะ
เสื้อยืด เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เหมือนกันฮะ
เฮ้ย
ครั้งหน้าขอแขนเท่ากันหน่อยนะครับ
มันรีบมันรีบ อันนี้เป็นงาน handmade ไง
โอ้แค่นี้เนี่ยรู้เลย
เดี๋ยวนะขอดูหน่อยขอดูหน่อยเฉลยหน่อยเอ้ยอันนี้เสื้อไง ขอดูรูปแรกอันนี้เป็นเสื้อแบบแขนสามส่วนนะคะโอเค
ฮะ
อ่ะถือว่าถูกต้องสลับตำแหน่งได้เลยค่ะสลับตำแหน่งได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ห้าวินาทีหันหลังเลยค่ะ หันหลังเลยนะคะคนแรกพร้อมรับคำใบ้นะคะสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ คนที่สองหันมาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ คนที่สามหันมารับคำใบ้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา เชิญคุณแน็กนะคะ หันมารับคำใบ้ที่น่าหนักใจนี้ได้เลยนะ
ตกใจไปแวบหนึ่ง <laughs> อันนี้ยากแล้วพี่
ห้า สี่ สามดิฉันก็บิวด้วยสอง หนึ่ง ตอบดีๆนะ
โอ้โห
ตอบว่า ลองดู ลองดู ขอดูด้วยสิ
ไม่รู้จริงพี่
อุ้ย เอ่อตอบว่าอะไรคะ ต้องตอบแล้วค่ะ เอาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งลองดู ลองดู ตอบในสิ่งที่ใจเราคิดอะ
อ๋อมีมีได้ยินเสียงคนเฉลยไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อเหรอ มีใครแอบบอกปะเนี่ย ไม้แขวนเสื้อขอดูเฉลยค่ะ หมวกค่ะ ขอดูขอดูภาพเฉลยหน่อย หันหันเลยตั้งแต่คนแรก อ๋อ
อันนี้รู้
คุณแน็กมันผิดมาตั้งแต่ตรงไหน
จริงผิดผิดตั้งแต่ตรงนี้ครับ
นี่อันนี้คนแรก คนแรก
ว่า หมวกหมวกอันนี้หมวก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 
อันนี้หมวกไหม ปานามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถ้าไปงานอื่นอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ แต่ว่างานนี้หมวกเออ
โอเค
คนสองนี่เริ่มไปตะบองเพชรแล้ว
เออนะ
อืม
มันเริ่มมีตุ่มขึ้นมาแล้ว
คนสามนี่สะดุดไปแป๊บหนึ่งแล้วผมอ่ะโอ้
อะไร พับแต่งหน้าเหรอ
ครับพับแต่งหน้า
อ๋อโอเค หรือว่าเขาอยากให้หาใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าคำที่สามไม่ได้คะแนนไปได้ไปสองคะแนนสำหรับทีมเอ โอเค เดี๋ยวรอข้างเวทีสักครู่นะคะ
ครับ